โอ้ย ป๊าด
เห็นอุ้ย
โอ้ยคือจะงามแท้
สุดยอดเลยครับผม
กระลับซาบ
เห็ดระโงก เข้าแถวถ่ายอีกแล้วครับผม
เข้าแถวถ่ายอีกแล้ว พี่นะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ดอก มา ลุย เก็บเลยค่ะ เก็บเลยค่ะ โอ้ยงามโพดงามโพด
ทางย่างพอเพิ่นเนาะ
แม่น
สุดยอดครับผม
ไอ้โอ้ย
ใส่มันยินเสียงไวๆ
จึงครึ่ง
โอ้ยมีสมงามเลยครับผม นี่ครับผม
มาพี่มาพี่อุ้ย
เอ้ยงามคักแห้งครับ
สามดอกไอ้สามดอก งามคักเนาะ
แม่นครับ
อุ้ยดอกน้อยเพิ่น
แม่นครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปนาอาพี่พีซีทุกท่านจ้า
ครับ
มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวเล็กใกล้นี่ตอนเช้าๆเนาะจ้า
แม่นครับผม
มาหอดป่ากะ7 โมงกว่าเนาะ
แม่นครับผม
กะสวัสดีตอนเช้าๆของวันที่5 กันยา2568เด้อจ้าพี่น้อง ไปคลิปนี้ลองไปลุ้นไปชมเบิ่งจ้าว่าสาวเล็กไอ้นี่สิมานบ่มื้อนี้มาเปลี่ยนโซนใหม่เนาะมาทางโซนป่าบ้านสร้างหอมจ้ะ
มาเลาะเบิ่งกันครับผม
แม่นจ้ะเขตป่าบ้านสร้างหอมอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีเหมือนเดิมค่ะยังบ่ทันได้ย้ายไปไสเด้อจ้ะพี่น้อง ไปลองไปลุ้นไปชมเบิ่งจ้ะสิมานเฮ็ดหยังแหน่มื้อนี้เปลี่ยนไม้ใหม่สาวเล็กก็บ่ฮู้ว่าเฮ็ดหยังออกเนาะไปลองไปลุ้นไปลุยน้ำกันเบิ่งจ้า มา ดอกแรกแหกมานของเฮาปาดงามเนาะ
แม่นครับผม
ดอกแรกมันจ้ะไปลุยต่อหาต่อจ้า
ไปครับผม
นี่เป็นไข่ดอกหนึงจ้ะผึ้งไข่หรือผึ้งขาวเนาะเห็ดก่อนเนี่ยก็จะงามแท้สองดอกบนตัวนี้
แม่นครับ
เห็ดกอแดงแกงหวาน เห็ดกอแดงแกงหวานอีกดอกหนึ่งมาไอ้เห็ดกอแดง เห็ดกอแดงแกงหวานอีกแล้ว
ครับผม
กินหอดเชียงใหม่เนาะ
แม่นครับ
เอ้ยอยู่นี่ดอกมันใหญ่บ่สูง
ว่าสิขึ้นไปกัน
บ่ได้ไป
แม่นครับผม
จะค่อยว่ากันไหม
แต่ว่าก็ แม่นครับผม
ดอกงามเลยดอกนึง อันนี้ที่จะมีไข่จุ่มเดียว โอ้ยอย่างงาม
โจมเดียวก็เสียวได้
บ่แม่นทางในสิออกบ่ฮะ อึ๊บ
ครับผม
เห็ดผึ้ง ผึ้งส้ม เห็ดผึ้งสีส้ม มีแต่ดินเนาะ
ฝนตกใส่เพิ่นเด้
ฝนตกดิน อุ้ย
จูมเพิ่น
เฮ้ย เป็นหมู่เลย แกงแซ่บคือกันเด้อจ้ะ อุ้ย ออกเป็นหมู่ใหญ่เลย มาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ ค่ะ ดอกน้อยดอกใหญ่เนาะ
แม่นครับผม
มีหมดซุรุ่น เสียงดังควบควบ อันใดบ่ อุ้ย ไปล้างเอา แต่ว่าเห็ดเผิ้งนี่ล้างง่ายอยู่เนาะ
แม่นครับผม เป็นเห็ดที่ล้างง่ายที่สุดเลยเห็ด
แม่นจ้ะ ตัวนี้รสชาติบ่ขมเด้อจ้ะ นี่เห็ดผึ้งส้ม บ่ขม แกงก็จะหวานคือกันจ้ะ เอาไว้ต่อไปให้ผู้เฒ่า <laughs> อันหอยเพิ่นมักกิน
แม่น
หอยทาก
มันแซ่บเด้
กินแวงเบิดเบิ่งติล่ะ นี่ งามเนาะ บ้าอ้าย โอ้ย พี่น้อง เบรกรถแทบบ่ทันเลย เบิ่งแหน่ อยู่ข้างทางเลย
แม่นครับผม
โอ้ย คุณน่ะ โอ้ย
งามครับครับผม
มา หลงทางพี่น้อง กลับออกมา พ้อเห็ดละโงกเรียงกันรับทราบเลย ไปผิดทางเนาะ
แม่น
เพิ่นอยากให้พ้อ กลับมาหม่องเก่ามาพ้อเห็ดละโงกเหลือง ปื๊ด เก็บค่ะเก็บ โอ้ย เป็นจังบุญ ออกมายังมาพ้อ เรียงกันทาเลย
แสดงว่าเพิ่นก็ทยอยออกสู่ป่าอยู่เนาะ
เนาะ
แล้วแต่คนสิย่างพ้อเอา
แม่นจ้ะ แล้วแต่ไผสิมันไผมันมันคือว่า อันนี้ขี่ออกมาจังพ้อนี่นี่
เข้าไปคาดตานี่เด้ แนม <laughs> ทาง
โอ้
ไปครับผม
มาแล้ว ยังไงเก็บกับเขาอยู่ให้เราก็ได้ มาจ้อย ไป ลุยต่อเฮา
ไปครับผม
มีหัวเห็ดก่อนยัง อีกสองดอกจ้า เห็นละ
เห็ดผึ้งแดงขาลายอีกดอกหนึ่งครับผม
แดงขาลายดอกแบบงามเลย เห็นดอกเดียวเนาะ ดอก อีกดอกหนึ่งจ้ะ กำลังจูมเลยเนาะ
แม่นครับผม
แต่ว่าเพิ่นห่าง ว้าย โอ้ย เห็ดผึ้งหน้ามุม อยู่ข้างๆ อีกแล้ว
แม่นครับ
โอ้ย
เรียงแถวกันเลยครับ
เรียงแถวกันเลย งามอีก
แม่นครับผม
ขามาบ่เห็นอีกนะ
เห็นแต่ดอกบาน
ขากลับเห็น
แม่นอยู่ผม
แดงจึ่งครึ่งเลย
อีกแล้วครับผม
แดงจึ่งครึ่งเลย ลิปสติกเห็นไหม เฮ้ย มาหลังเขาเนาะ
หมานไปเรื่อยๆ ครับผม
แม่นจ้ะ พี่น้องไข่เห็ดละโงกอุ้ย
นั่น
เป็นแถวเลย นี่ พี่ ป๊าด เก็บเลยนะคะ เอาไข่ใหญ่ก่อนเลยเนาะ
<laughs>
ละโงกเหลืองเด้อจ้ะนี่
จวดให้มันน่าจะบาด
จะเอาให้ดู เดี๋ยว นี่
แม่นครับผม
ละโงกเหลืองจ้ะ เพราะว่าเห็นไข่หนอนเจาะ ติดละโงกเหลือง ไม่ต้องกลัว <laughs>
ตัวนั้นได้ปะ
หน่อยๆนี่คือเหลืองเด้อ นี่อีกจ้ะ โอ้ย เพิ่นกำลังออกเลยเนาะ นี่
ติดไว้ อีกแล้วครับผม
เหลือง บ่ย่าน บ่มั่นใจ
นี่ละปลอดภัยที่สุด
จ้ะ
ปาดเบิ่งครับผม
จ้ะ สองดอกจ้ะ เห็ดนกยูงมีดอกเดียวเนาะ ดอกนึง
เห็ดผึ้งเขาอีกดอกนึงครับผม
เห็ดผึ้งนำ เขาเห็นคือจังดอกนึง เขาเห็นคือจะเป็น 10 โอ้ย สมบานคักแท้พี่น้อง โอ้ย ว่าสิบ่เอากะ เอา
เอาไปให้แม่ป่น
เห็นดอกบานเขาเจ้าว่าป่นแซ่บเมื่อวานได้ไปหน่อยเดียว
แม่นครับผม
เมื่อวานได้ไปหน่อย
หอมเด้นะ ปิ้งป่น
แม่น นี่ได้จูมเพิ่น
<laughs>
เอ้ย
นี่มีจูมให้ได้เก็บอยู่ติ
ดอกนี้มาเป็นเสือเนี่ย
เอาอีกแล้วครับผม
พอแล้วดอกจูมบัดนี้ มันหันดอกบาน
แม่นครับ
เอาสองจูมเด้อบัดนี้ นี่ น้ำดอกจูมแล้ว มีอีกบ่ นะ พอจุ่มหนึ่ง มีจุ่มเดียว ละโงกส้ม ดอกนึง สามดอกอ้ายสามดอก อุ้ยมัน นี่
หมานแล้วดอก
อีกดอกนึง พูนถ้าพูนอีกดอกนึง งามคักเนาะ
แม่นครับผม
อีกโอ้ยมาดู อีกดอกนึง โอ้ย ดอกน้อยเพิ่นเนี่ย
แม่นครับผม งามแฮง
นี่ ดอกน้อยเอาไว้ก่อนเนาะ อุ้ยแสดงว่าเพิ่นกำลังออกเลยโซนทางนี้
แม่นดอก
เห็ดผึ่งข้ามเห็ดผึ่งเขาข้ามตัวนี้โอ้ยเอาบ่ได้ดอกอ้ายเนาะ
เดี๋ยวเอาไปให้มันเป็นเชื้อ
โอ้ กินแรงมาก
เท่านั้นได้ปะ
นี่ได้ดอกนึงอ่ะอุ้ยนี่จุ่มจุ่ม จุ่ม จุ่มจุ่มก็มี นี่เพิ่นง่ายมาออกมองนี้เลย อุ้ยสุดเธอได้เก็บหมองเพิ่นได้ แหนมหาอยู่ โอ้ยเพิ่นใหญ่มาออกมองนี้ พึ่งคาม อันนี้นอน นอนกินเพิ่นเอาคือเขา โอ้ย ป๊าด
เห็นอุ้ย
โอ้ยคือจะงามแท้
สุดยอดเลยครับผม
โอ้ยเลี้ยงกันรับทราบเลย
เห็ดละโงก เข้าแถวถ่ายอีกแล้วครับผม
งามโอ้ เขาแถวไทยแล้ว พี่นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ดอก บาดหนึ่งเรือ
งามเลยครับผม
มา ลุย เก็บเลยค่ะ เก็บเลยค่ะ โอ้ยงามโพดงามโพ
ถ้าย่างพอเพิ่นเนาะ
เมียน
สุดยอดครับผม
อันที่เราหกสลิปบริส่งเด้อจ้ะพี่น้อง สลิปไม่ได้ส่งนะคะ ตรงนี้สลิป
นั่งขายอยู่ริมทางเลยครับผม
นั่งขายอยู่ริมทางผู้ใดอยากมาอุดหนุนสลิปก็มาเด้อจ้ะ อยู่หม่องใดนอสลิปก็จือบ่ได้ <laughs> อยู่นา แถวหมานค่ำคุณหลาบเนาะไอ้เนาะ
แม่นแม่นครับผม ขายอยู่กับแม่เพิ่นเนาะ
แม่นจ้ะ เดี๋ยว เห็ดผึ้งสาวเล็กส่งนะคะ สนใจก็สั่งจองเข้ามาได้ แต่เห็ดละโงกสาวเล็กไม่ได้ส่งค่ะ เอ้ยงามคัก นี่อุ้ย หมู่เดียวนะคะนี่ค่ะ งามค่ะ
งามครับผม
วางจังใดก็วางไปก่อน <laughs> เอ้ย งามคัก11 ดอก
อยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับกับเห็ดผึ้งแดงขาลายเนาะ
แม่นจ้ะ ไป มาแล้ว
เห็ดผึ้งแดงโอ้เห็ดผึ้งให้ก่อน เพิ่นเน่า
เน่าเนาะ พอเห็ดละโงกทั้งผีอีกวันนี้ <laughs> จะเป็นใครหน่อยค่ะ ดอกนี้มาเอาเนาะเอาไว้เป็นเชื้อ ตัวนี้ ไอ้ โอ้ย
ใส่ มันยินเสียงวอยๆ
จึงครึ่ง
โอ้ยคือสมงามเลยครับผม
พี่พี่พี่
นี่ครับผม
มาพี่มาพี่ อุ้ย
เอ้ย งามคักแห้งครับ
อุ้ยแดงจึงครึ่งเลยเป็นแถวอีกแล้วพี่น้องพี่มาหอดพี่พี่เด้อจ้า
แม่นครับผม เพิ่นจัดหนักเลยตัวนี้
เฮ้ยนี่ แดงจึงครึ่งแดงจึงครึ่ง
สุดยอดเลยครับผม
นี่หลายดอกเติบน้อยเนาะ
แม่นครับ
หอมบ่
หอมหอม
<laughs> เก็บค่ะมาเก็บเลยจ้า อู้ มันเห็ดละโงกเหลืองมันนี่เห็ดละโงกแดงเนาะ
งามเนาะ นี่แต่หมูงามๆครับผม
<laughs> มีแต่แบบเป็นแถวเลย
นี่ครับ
หมดแล้วไอ้ ดินสมบูรณ์แห้ง ดินดำ สามดอก นี่ มัน นี่ดอกโงกเหลือง เพิ่นอยู่ในกัน นี่เห็ดผึ้งแดงขาลายดอกหนึ่ง เก็บเอาเห็ดน้ำหมากไป ใส่ถุงก่อน
กำลังออก
งามค่ะ
แม่นครับผม
โอ้ย
กำลังออกใหม่
ดอกนี้เอาได้บ่ เอาบ่ได้ พี่ งามนี่ ไหว เอาแต่ดอกแข็งๆ เพิ่น เห็ดแดงขาลายดอกหนึ่ง โอ้ย งามค่ะ นี่คือบานเต็มเลยพี่น้อง
เห็ดละโงกบานครับผม อู้ เอ้า บ่เป็นหยัง
มันจะได้เนาะ
แม่นครับ
จุ่มๆ เดียว
บ่เป็นหยัง
บานงามแฮง บานงาม บานแข็งเลยเนี่ย นี่ ดอกนี้เอาเป็นเชื้อบ่ เพิ่นบ่งาม หาเหลือเอาแต่ดอกงามเพิ่น
จุ่มครับผม
เหลือไว้ให้จุ่มเดียว โคโล นี่ละโงกดอกนึง ไข่เพิ่น แดงขาลายดอกหนึ่ง อู้ย ได้เก็บเรื่อยๆ ตัวนี้ ฮะ พออีกแล้วจ้ะ
แม่นครับผม
นี่
งามคือเก่าครับผม
เป็นหมู่ เป็นจุ่ม เป็นจุ่ม ดอกบานบ่เอาเนาะ
เนี่ยครับ
เอาไว้เป็นเชื้อ
ละโงกบานอีกสามดอกครับผม มาครับผม
เห็ดมื้อนี้ก็งามคือเก่าเลยเนาะ
แม่นงาม
เบิ่งในเห็ดละโงก อุ้ย
งามสุดยอดเลยครับผม
นึกว่าแต่สิบ่หมานเห็ดละโงกเด้ หาจนว่า
แดงขาลายเขาก็ได้แน่เนาะ
นี่เห็ดผึ้งแดงขาลายกำลังออก ได้ดอกจูมอยู่เด้อจ้ะ งามแฮง เห็ดมื้อนี้งามคือเก่า โอ้ย นึกว่าแต่สิได้บ่หลายนี่ ในกะต่าเฮากะ นี่ ในกะต่าเฮากำลังจัดกะต่า จัดเรียงเพื่อความสวยงามเนาะ
แม่นครับผม
จ้ะมีเวลาเฮาก็จัดบ่มีเวลาเฮาก็
เอาเลย
เอาเลย
<laughs> เดี๋ยวขอเวลากันแป๊บหนึงครับผม
จ้า มาจ้ะพี่น้องหลังจากหาเห็ดออกมาแล้วเนาะจ้ะ มาสรุปยอดได้ยอดหมานของเราวันนี้ค่ะ พี่น้อง หลังจากนางเลี้ยงกระตามใหม่มื้อนี้เฮาหมานมันหมาน นี่ปุ้ย แถมบ่
แม่นครับผม
งามแห้งจ้ะพี่น้องเฮ็ดเพิ่งเขาดงเฮาได้จักดอกดอกเดียว
ดอกหนึ่งครับผม <laughs> ย้ำเพิ่นเอา
ผีบ่หลอกบ่ นี่เฮ็ดละโงกก็ออกใหม่เด้อจ้ะพี่น้องมาทางบ้านสังหอมเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นครับ
โอ้ยหมานอลังการงามแห้งจ้ะพี่น้องเนาะแต่สิบ่หมานถึงขนาดนี้เนาะ กะเฮ็ดผึ่งเฮาก็ได้หลายอย่างเทิงเฮ็ดผึ่งขาลายเฮ็ดผึ่งส้ม เฮ็ดละโงกเฮ็ดแดงเนาะจ้ะ ก็สิมี บ่หลายเฮ็ดปานใดเนาะ
แม่นครับผม
แต่ว่าที่เห็นออกใหม่เนี่ยก็สิเป็นเห็ดละโงกกับเห็ดผึ่งแดงขาลายน้อยเนาะ
แม่นครับ
เอาจ้ะสำหรับคลิปนี้สาวเล็กใกล้นี้ก็สิขอตัวกลับบ้านก่อนเด้อจ้ะขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมกดติดตามกดไลค์ให้สาวเล็กเนาะจ้ะเนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกคอมเมนต์จ้าสำหรับคลิปนี้สาวเล็กแค่นี้ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฟ้าห้องครึมๆพุ่น
แม่นฟ้าครับ
แลปื้อๆมาแล้วจ้าพี่น้อง
แม่นครับผม
จังได้กระตกแถมือนี้สาวเล็กต้องฝ่าวออกจากป่าก่อนเด้อจ้ะ
เพิ่นเอาเฮียงครับผม
แม่นหอนหอนแห้งมื้อนี้โอ้ยงามสุดๆยางมาโยนกระตาอัดแอดแอดมาเลี้ยงไว้เต็มผู้เหนือตาเลยจ้า